สวัสดีครับผมเซลเบนจาก rdd car center นะครับ บริษัทของเราเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลเป็นรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของเอกชนหรือหน่วยงานราชการนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะเบนพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาอยู่กับเจ้า Toyota Vios 1.5 mid ปี 2019 นะครับ จดปี 2020 นะ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์ 130,000 กิโลเมตรนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 292,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ รถเก๋งไซส์ไม่ใหญ่มากนะ ก็แนะนำ Vios นี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างน่าใช้งานนะครับ ออปชั่นก็ถือว่า ใช้ได้ดีเลยแหละนะครับ อะไรที่จำเป็นนะครับ ตัวนี้มีจัดมาให้นะครับ เดี๋ยวเบนซ์พาชมรอบคันก่อนนะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าน็อตเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับ ยกเว้นในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายตรงนี้นะครับ มีการเปลี่ยนมาใหม่นะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเบนซ์พาคุณลูกค้าชมในส่วนที่เป็นประเด็นก่อน นะเพื่อคันนี้ก็ขอเป็นคุณลูกค้าที่ไม่ซีเรียสนะ เน้นใช้งานเป็นหลักแล้วกัน นะครับ ไม่ซีเรียสเน้นใช้งานเป็นหลัก นะครับพอเท่าที่เบนซ์ดูมานะครับ ฝาท้ายมีการเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าพวก ช่วงล่างแชสซีนะครับ ยังสวยงามปกติเลยนะครับ น่าจะเกิดจากนะครับมีอะไรนะครับ ตกลงมาใส่ท้าย นะครับตกลงมาใส่ท้ายนะครับ ทำให้ต้องเปลี่ยนฝาท้ายใหม่นะ แต่ว่าในส่วนของเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ นานานะ ยังคงเดิมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเบนพา คุณลูกค้าชมกันนะ ก็ขอคนที่รับได้นะ เน้นใช้งานเป็นหลักนะครับผม ถ้าใคร ลูกค้าท่านไหนติดเรื่องนี้นะ ก็สามารถข้ามไปได้เลยนะ เพราะว่า มันมีประเด็นนิดหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ เนี่ย คุณลูกค้า หรือถ้าคุณลูกค้านะครับ ไม่ได้คิดว่าจะเอานะครับ แต่ว่า ก็ดูไว้เป็นความรู้ก็ได้นะครับ ดูไว้เป็นความรู้ก็ได้เดี๋ยวเบนพาชมนะ นี่นะครับทำไมถึงรู้ว่ามันเป็นฝาที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับคุณลูกค้า เพราะว่ายาแนวนะ กล้องไม่โฟกัสนะคุณลูกค้ากล้องไม่โฟกัสนะ เพราะว่ายาแนวไม่มีเนี่ย ไม่มียาแนวเลยนะครับ ไม่มียาแนวเลยนะคุณลูกค้า ไม่มียาแนวเลยนะครับ แล้วสีฝาเนี่ย นะครับสีฝา อะไรต่างๆ เนี่ย มันไม่ใช่เดิมๆนะครับ มันไม่ใช่เดิมๆนะ มองมันใช่เลยนะพวกตะเข็บต่างๆเนี่ยดูแล้วมันไม่ใช่ของเดิมนะ เนี่ยไม่ใช่ของเดิม น่าจะเป็นของเทียบมานะครับ เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ของเดิมนะ อันนี้คือฝาเปลี่ยนมาใหม่แน่นอนนะครับคุณลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่แน่นอน นะ ก็ใครซีเรียสนะครับ ข้ามไปเลยนะครับ ใครไม่ซีเรียสก็ ดูต่อได้ครับ ต่อมานะ แต่เบนพาชมในส่วนของ ด้านใต้นะครับคุณลูกค้า ทำไมถึงบอกว่ายังไม่ถึงโครงสร้างนะครับเพราะว่านี่เบนเปิดดูยาแนวตรงนี้นะ ยาแนวซิลิโคนอะไรต่างๆนะยังเป็นของโรงงานอยู่นะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คเขายังสวยอยู่นะครับเม็ดอาร์คสวย ยาแนวโรงงานนะครับแล้วก็ ตัวสีนะมันจะเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับสีเดิมโรงงานมันจะเทาๆแบบนี้ครับลูกค้า เนี่ยแล้วก็ด้านท้ายเนี่ย นะครับยาแนวมันยังเดิมๆอยู่นะครับคุณลูกค้าลองดูนะนี่เห็นไหม ถ้าของโรงงานมันจะเป็นลักษณะนี้นะ มันจะป้ายแบบอย่างเงี้ยแหละ เวลาป้ายนะครับมันจะป้ายอย่างนี้แหละ นะครับแล้วตัวตรงนี้นะ เนี่ยสีอย่างนี้เลย สีเนื้ออย่างนี้คือใช่แน่นอนนะครับของโรงงานแน่นอน นะครับในส่วนโครงสร้างไม่มีประเด็นอะไรนะเนี่ย ท้ายอาร์คมันยังสวยอยู่เห็นไหมนะครับมันไม่ถึงท้ายนะแต่มันโดนแค่ตัวฝาด้านบนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยางอะไหล่แม่แรงต่างๆนะติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะ โอเคนะแล้วก็ ตัว ไหนๆมาด้านหลังนะพาดูช่วงล่าง นะครับช่วงล่างดำๆนะครับไม่มีสนิมแน่นอนสำหรับคันนี้นะแล้วก็ตัวถังอะไรต่างๆอ่ะ มันไม่ได้มีรอยเชื่อมอะไรมานะครับคุณลูกค้า ปกติถ้ามันมีหนักนะมันจะมีรอยเชื่อมมานะ อันนี้ไม่มีเชื่อมมาแน่นอนนะครับ อ่ะอันนี้เป็นการันตีนะอ่ะ การันตีนะครับต่อมานะ เราดูได้จากตรงไหนอีกนะครับนี่นะครับคุณลูกค้า ตรงนี้นะนี่เม็ดอาร์คนะมันเดิมๆอยู่นะ เนี่ยเม็ดอาร์คมันเดิมๆอยู่นะครับ ใครไม่ติดเรื่องฝานะดูต่อได้เลยนะครับเม็ดอาร์คมันเดิมอยู่นะ เนี่ยเม็ดอาร์คมันเดิมๆอยู่นะครับเดิมๆอยู่ นะขอคนไม่ติดเรื่องฝานะครับผมดูต่อยาวๆนะ โอเคนะไปกันต่อ เดี๋ยวเบนพาไปชมโครงสร้างด้านหน้าต่อนะครับผม นี่ อันนี้เบนปิดไม่สนิทนะเพราะว่า มันติดยางที่เบนดึงมาเมื่อกี้นะเดี๋ยว ไปเก็บยางไว้ท้ายคลิปจะเก็บยางเข้าเหมือนเดิม นะครับใครสนใจนะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะครับติดต่อเบนมาได้เลยนะครับ มาดูโครงสร้างในส่วนของประตูกันบ้างด้านซ้ายนะครับด้านซ้าย นะครับน็อตเดิมๆนะครับคุณลูกค้าน็อตเดิมๆนะ นี่น็อตเดิมๆนะครับสวยๆนะนี่ นะครับ มาด้านหน้านะครับแก้ม นะแก้มเดิมๆสวยๆนะครับ เบาะนะครับผู้โดยสาร ตอนหน้านะสวยงามนะเป็นเบาะหนังนะครับสวยงามเลย ไม่มีรอยแตกรอยลอกนะครับ หนังค่อนข้างนิ่มนะหนังค่อนข้างนิ่ม นะครับ น่าจะเป็นหนังแท้นะหนังค่อนข้างนิ่มเลย นะครับเนี่ยเบาะสวยเลยนะครับผม นี่ปิ๊งปิ๊งนะครับ ด้านหลัง นะเบาะก็สวยเหมือนกันนะครับใช้งานค่อนข้างน้อยเลย เบาะยังถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ นี่นะครับสวยงามเลย ยางนะครับ ตัวนี้นะ เป็นดันลอปนะครับ สัปดาห์ที่ 8 ปี 2024 นะครับยางประมาณปีหนึ่งนะครับ ตัว ดอกยางนะครับยังลึกๆอยู่นะคุณลูกค้าใช้ได้อีกเลย3 ปี 4 ปีนะถ้าวิ่งไม่เยอะ นะครับใช้ได้อีกยาวนะครับ นี่นะต่อมาดูโครงสร้างด้านหน้ากัน นะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับด้านหน้านะน็อตเดิมๆนะ ยังไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ นี่แก้มเดิมๆนะครับแก้มเดิมๆนะแก้มเดิมๆ นะครับแก้มเดิมๆหมดนะครับ ครับ คานเดิมๆนะคานไม่เงานะคานสีเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับคุณลูกค้า สังเกตนะถ้ารถเดิมนะครับสีเขาจะเท่ากันหมดนะ เนี่ยสีมองไปนะมันจะเป็นเฉดเดียวกันนะมันจะไม่โดดนะครับถ้ามันมาโดด เงาเว็บอยู่ คานเดียวนะครับอันนี้ใช่แน่นอน นะครับอันนี้เราสังเกตง่ายๆนะ ดูจากน็อตเลยก็ได้นะครับถ้าน็อตมันเดิมก็คือเดิมจบนะ แต่สมมติน็อตไม่เดิมนะคุณลูกค้าถ้าน็อตไม่เดิมนะเราต้องมาดูลง detail ว่ามันไม่เดิมจากอะไรนะแต่อันนี้คือ น็อตมันเดิมเราก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับไม่ดู detail ต่อละ เพราะเรามองละมันก็ น็อตมันไม่มีการถูกแกะมานะครับ นี่นะครับน็อตเดิมๆหมดนะ ครับปั๊มโตโยต้านะยังอยู่ชัดเจนนะ หน้าสวยนะคันนี้ หน้าสวยปิ๊งเลยสติกเกอร์ไม่มีการแกะมานะครับ นี่นะครับ ห้องเครื่องนะสวยงามนะซีลต่างๆตามขอบนะไม่มีรอยรั่วของน้ำมันนะครับสวยงามนะ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับโครงสร้างด้านหน้า กับ ด้านนี้เราดูเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเบนพาไปดูด้านนี้อีกด้านหนึ่ง นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู detail ด้านหน้ากันนิดหนึ่งนะครับตัวนี้นะ โฉมหน้าเขาจะเป็นโฉมหน้า ล่าสุดเลยนะครับ นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะส่องแสงออกมาเป็นลำแสงนะครับแต่ตัวนี้เขาจะเป็นไฟสีเหลืองอยู่ นะครับเขาก็ ดีนะครับเพราะว่าไม่รบกวนสายตา ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็มีไฟติดตัดหมอกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ daytime running light นะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน นะครับโฉมหน้านะเขาจะเป็นโฉมหน้าเหมือนกับแคมรี่นะครับโฉมก่อนปัจจุบันเนาะนี่เห็นไหมมันจะเหมือนแคมรี่นะคุณลูกค้าค่อนข้างสวยนะ ดุดันเลยทีเดียวนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวโครงสร้างด้านขวา นะครับนี่ น็อตเดิมนะครับน็อตเดิมนะครับคุณลูกค้า สวยเดิมหมดนะ ติดนิดนึงนะครับด้านหลังนะ ขอคนไม่ซีเรียสแล้วกันเน้นใช้งานนะครับ นะครับสวยนะ จบนะครับคันนี้ การันตี ครับต่อมานะเรามาชมในส่วนของ ตัว ด้านในกันบ้างนะครับอันนี้เบาะก็ เบาะหนังนะสวยงามนะนี่แทบไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดเลยนะมีรอยการใช้งานนิดหนึ่งนะเป็น เหมือนสีนะสี มันจางลงนะครับนะตามการใช้งาน เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เดี๋ยว กุญแจอยู่ด้านหลัง แผงประตูนะครับ เขาจะเป็นดีไซน์แบบนี้นะนี่ ดีไซน์สวยงามเลยนะครับเขาจะเป็นสี rose gold นะครับตัดกับ สีดำนะครับก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะกระจกปรับไฟฟ้านะครับอะไรก็มีมาให้เรียบร้อยหมดนะ นี่ กระจกปรับไฟฟ้าอะไรมีมาให้เรียบร้อยครบหมดนะครับ เดี๋ยวเป็นรถที่น่าใช้เลย นะครับ ที่วางแก้วก็มีมาให้ซ้ายขวานะ ที่วางแก้วมีมาให้ซ้ายขวา นะถือว่าโอเคอะนะครับเป็นรถ เล็กๆนะเหมาะกับ ไว้ให้คุณลูกๆนะครับ เอาไว้ใช้ ไปโรงเรียนหรืออะไรเงี้ย หรือไม่นะครับก็เอาไว้ใช้ทำงานอะไรเงี้ยนะครับ ในเมืองนะครับเน้นคล่องตัวนะครับเป็นว่า Vios นี่ค่อนข้างโอเคเลย เลขไมล์นะครับตัวนี้อยู่ที่ 130,713 กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์แท้แน่นอนลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะ ตัวนี้ยังถือว่าค่อนข้างสวยงามอยู่นะครับผมนี่พวงมาลัยหนังจับแล้วหนึบมือดีนะครับไม่ค่อยลื่นนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายมีมาให้นะครับเอาไว้เพิ่มลดเสียงนะครับควบคุมสเตอริโอนะ ปรับโหมดต่างๆนะครับ หน้าจอ ตัวนี้มีมาให้นะครับจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ สามารถกดทัชได้เลยนะครับ แล้วก็ มีฟังก์ชัน นี่ประมาณนี้นะ นี่ฟังก์ชันเขานะครับมีแผ่น CD AUX USB FM Bluetooth นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี Toyota Link นะครับ Toyota Link นะครับประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ นะ USB AUX นะครับ คอนโซลกลางนะครับจะเป็นสีเป็นสีดำปน piano black นะก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับคุณลูกค้า นี่สภาพยังค่อนข้างดีอยู่แอร์เย็นปกตินะครับ ตัวที่ปรับแอร์นะครับเขาจะเป็นตัวเลขแบบดิจิตอลนะครับ แบบนี้เลย นะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ ปรับทิศทางลมอะไรต่างๆเนาะ นะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะ ดีไซน์ออกมาสวยเลย นะครับ ช่อง 12 โวลต์นะครับ มีมาให้ 1 ช่องนะ ช่องเก็บของนะครับ เล็กๆประมาณนึงนะครับ ดีไซน์เป็นว่าสวยเลยข้างใน ถือว่าค่อนข้างดี นะครับ ต่อมานะครับ เกียร์นะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ พร้อม manual mode นะครับคุณลูกค้า มี shift นะครับสำหรับในการจอดในห้างนะครับ นะ เกียร์ก็ประมาณนี้นะ manual mode นะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะครับคุณลูกค้า กล้องมองหลังนะนี่ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าน่าใช้งานเลยในราคา 292,000 บาท คุณลูกค้าคิดว่าคุ้มค่าไหมครับ ราคานี้ เบรกมือก็เบรกมือธรรมดาทั่วไปนะครับ ตัวเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ129,800 กิโลเมตรนะครับ เกินมาประมาณ 900 โลนะ อันนี้คุณลูกค้า ไม่ใช่ นี่ระยะต่อไปคืออันนี้นะครับ 139,809 กิโลเมตรนะครับ ก็ คุณลูกค้าไปใช้ต่อได้เลยนะครับ อีก 9,000 กว่าโลนะครับ แล้วก็ค่อย maintenance นะครับ นี่อันนี้เราเช็คประวัติศูนย์ จริงๆนะ แต่นี่นะเข้า B Quick แล้วนะ น่าจะเกินระยะของ warranty Toyota นะครับ เขาก็จะเข้า B Quick นะครับ นี่ เป็นน้ำมันเครื่องมาจริงๆนะ นี่ maintenance จริงๆนะครับ มาดูสำเนาเล่มกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ นี่ ผลิต 2019 นะ สีเทาเขียวน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นหน่วยงานของเขาก่อนหน้านี้นะครับ เขาใช้เป็นสีแบบนี้นะครับ เขาติดสติกเกอร์มานะ เป็นเขียวน้ำเงิน อันนี้เดี๋ยวเราทำการแก้ไขให้คุณลูกค้าก่อนส่งมอบนะ เราก็จะแก้เป็นสีเทาสีเดียวนะครับ ตัวนี้ 1,496 ซีซี 108 แรงม้านะครับ ลำดับที่ 1 เป็นอาคเนย์แคปิตอลนะครับ คุณลูกค้ามาซื้อต่อลำดับที่ 2 ได้เลย นะครับ ภาษีนะครับอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทนะครับ คุณลูกค้า 3,000 กว่าบาทนะ อันนี้ในนามนิติบุคคลนะครับ คุณลูกค้าในนามนิติบุคคลนะ ในนามบุคคลลงครึ่งหนึ่งนะครับ เหลือ1,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเร่งเครื่องดูกันนิดนึงนะ รอบเครื่องนิ่งๆนะครับ คุณลูกค้า นะรอบเครื่องนิ่งๆนะ ใช้ดิกยาวๆนะ โอเคในส่วนของเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ประมาณนี้นะอัตราการสิ้นเปลืองนะตัวนี้ค่อนข้างประหยัดอยู่แล้วเนื่องจากเป็นเครื่อง 1.5 นะครับก็ประมาณ15 16 17นี่ก็ได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของลูกค้าด้วย นะครับ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของแผงตัวนี้นิดหนึ่งนะครับแผงบังแดดนะ ก็มีกระจกมาให้นะประมาณนี้นะครับคุณลูกค้า นี่ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวแผงหลังคานะยังค่อนข้างสวยอยู่นะไม่มียัน นะครับไม่มีรอยนิ้วมือนะครับคุณลูกค้าไม่มียันไม่มีรอยนิ้วมือนะ นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับใครท่านไหน สนใจนะครับก็ติดต่อเซลล์เบนซ์มาได้นะครับเบอร์โทร 0943534242 นะครับ เบอร์นี้คุณลูกค้าสามารถ add ไลน์นะมาพูดคุยกันได้นะครับหรือ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ไหนก็ตามนะครับสามารถดำเนินการไฟแนนซ์แล้วก็ดำเนินการซื้อสดได้ปกตินะ รถนะครับคันนี้จอดอยู่ที่สาขาเทพารักษ์นะครับใกล้กับแยกคลองขุดนะถ้าเป็นลูกค้าในโซนกรุงในโซนสมุทรปราการน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วแต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะที่ไม่คุ้นชินกับเส้นทางนะก็ สามารถ ขอ location จากทางเบนซ์ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนิดนึงนะ ส่งท้ายนะครับ ยังไงนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะใครสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะ คลิปนี้เบนขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ